สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้ครูเรมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำกันอีกแล้ว เด็กๆอยากรู้ไหมว่าเป็นกิจกรรมอะไร
อยาก
อยากรู้ไหม วันนี้มีชื่อกิจกรรมว่า งูเต้นระบำ งูเต้นระบำจะเป็นยังไง เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า
สี
อันนี้คือ สีไม้ อันนี้คือ
ไฟแช็ก
ไฟแช็กอันนี้คือ
กรรไกร
กรรไกรมี
ตัด
คมแหลมๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องใช้แบบระมัดระวัง เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อันนี้ใบงานกระดาษตัวอะไรนี่
งู
งูใบงานกระดาษงู ต่อไป
ที่เยอะ
ได้
ได้
แล้วก็
เทียน
เทียนคุณครูจะใช้กระดาษ งูนะคะ ระบายสีให้สวยงามก่อน งูของครูจะเป็นสีอะไรนะ เรามาดูกัน นี่งูของคุณครูก็เสร็จแล้
ว้า
ว
วสวยจังเลย
สวย สวยไหมคะ
สวย
สวยงูคุณครูเป็นสีอะไรเอ่ย
สีเหลือง
สีเหลือง ขั้นตอนต่อไปคุณครูระบายสีงูเสร็จแล้ว คุณครูก็จะตัด ตามเส้นนี้ค่ะ งูมันก็จะตัวยาวขึ้น รอดูนะ นี่คุณครูตัดเสร็จแล้วงูเป็นยังไง ยาวขึ้นใช่ไหมคะ แล้วขั้นตอนต่อไป คุณครูก็จะเจาะที่หัวของงูแล้วเอาด้ายมัด นี่เด็กๆ คุณครูมัดเสร็จแล้วต่อไปจุดเทียนค่ะ
คุณเมย์คะ
เด็กๆคิดว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับงูตัวนี้
โดนเผาครับ โดนเผา
วิลเลียมบอกว่าโดนเผา ว้าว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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ขึ้นเต้น
งูเต้นแล้วใช่ไหมคะ เพราะมันโดนไฟใช่ไหมคะ
ผมจะลอง
โอ้ว้าว
ผมจะลองอ้าว
เด็กๆรู้ไหมทำไมงูมันถึงหมุนได้
เพราะมันโดนไฟ
อ้าวบนอาการบอกว่าเพราะมันโดนไฟเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันมาจากข้างล่างสู่ข้างบนทำให้งูเราเต้นระบำปรบมือให้งูตัวนี้หน่อย การทดลองของเราก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเรามาร่วมกันสรุปผลการทดลองนี้ดีกว่า เด็กๆคิดว่าทำไมงูของเราถึงหมุนได้ นั่นก็เพราะว่าอากาศร้อนความร้อนจะลอยจากด้านล่างสู่ด้านบนนั่นเองค่ะจึงทำให้งูกระดาษของเราหมุนได้นั่นเอง